สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับแว่นวางบอลนะครับก็วันนี้นะครับวันอาทิตย์นะก็มี หลายคู่เลยทีเดียวนะครับก็นะทั้งแมนยูนะฮะเวสต์แฮมไปนะไปเยือนนะครับแมนยูไปเยือนเวสต์แฮมแล้วก็อาร์เซนอลนะพบกับลิเวอร์พูลคู่ดึกนะฮะแต่ผมหยิบยกมาให้หนึ่งตัวเน้นเป็นวันวันนี้นะฮะวันอาทิตย์ก็เป็นทางด้านแมนยูแล้วกันนะครับผมว่านะผมมาแค่ปอปานะครับอยู่แมนยูผมว่ารอรอมุมเสมอกับนะกับอ่ามาบุกมาชนะแล้วกันนะครับก็ ส่งกำลังใจให้ดีกว่านะผมว่าถ้าใคร ชื่นชอบแมนยูผมว่ายังไงก็นะ แมนยูตัวเน้นวันนี้ผมว่ายังไงก็จะมีสกอร์แน่นอนนะครับนะขอให้แบบ รอสวนกลับนะหรือว่า ลูกแบบ เขาเรียกว่าอะไรมีดวงมีดวงบ้างแล้วกันแมนยูนะยังไงก็หนึ่งตัวเน้นวันนี้ผมให้แมนยูแล้วกันถ้า ชื่นชอบยังไงก็ฝากกดติดตามไว้นะฮะแล้วก็มา ครอบครัวเดียวกันแล้วกันนะมาเข้ามานะในกลุ่มนะมาใครต้องการเพิ่มเติมก็ใต้คอมเมนต์แล้วหน้าโปรไฟล์นะแล้วเข้ามาก็มีนะครับมีทีเด็ดให้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากฝากกดติดตามด้วยนะครับแว่นวางบอลนะวันนี้ผมว่ายังไงก็น่าจะเป็นแมนยูนะฮะหนึ่งตัวเน้นผมให้เลยนะครับถ้าใคร ตามก็ไปด้วยกันนะครับไปด้วยกันนะถ้าใครชื่นชอบตัวไหนตัวเพิ่มเติมก็เดี๋ยวเจอหน้าไลฟ์นะครับเจอหน้าไลฟ์วันนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันช่วงเย็นนะครับยังไงก็นะช่วยกันเชียร์แมนยูนะครับแฟนแมนยูก็วันนี้ผมผมให้แมนยูแล้วกันหนึ่งตัวเน้นถ้าใครชอบก็ตามไปด้วยกันนะครับตามไปด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกันแล้วกันสามทุ่มนะครับก็หนึ่งตัวเน้นโอเคครับประมาณนี้นะเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ครับหนึ่งตัวเน้นแมนยูครับสวัสดีครับ